คำถามคลาสสิกครับทำยังไงให้เขาเห็นคุณค่าเรา อันนี้คนถามเข้ามาเยอะมาก วันนี้ผมลองมาเล่าให้คุณฟังอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหัวใจของมันละกัน การที่ใครสักคนหนึ่งจะเห็นคุณค่าเรานั่นหมายความว่าถ้าเราเข้าไปในชีวิตเขาแล้วเนี่ยหลักการของมันคือ ถ้าคุณสามารถไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น หรือว่าชีวิตเขานะครับมีสิ่งอะไรที่มันเขาเรียกว่าขาดหายไป หรือว่ายังไม่เป็นระเบียบรกรุงรังนะครับ หรือ มันเข้าไป manage จัดการชีวิตเขาสักอย่างอะไรสักอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาก่อนหน้าที่ไม่เจอเรา เขายังอ่อนและบกพร่องในจุดนี้ แต่พอเขาเจอเราปุ๊บแล้วเราเข้าไปอุดตรงนี้ให้ อันนี้เขาจะเห็นค่าของเรา ในแนวความคิดนี้ผมได้ไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนชาวเยอรมันอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเขาก็เป็นคล้ายๆกับเหมือนโค้ชอะไรประมาณนี้แหละนะครับเขาก็บอกมา ถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยนะถ้าเกิดเราไปเดินไปเจอใครสักคนหนึ่งนะครับที่สามารถจะมาอุดจุดอ่อนชีวิตเราได้นะครับเราจะเห็นเขาเรียกว่าคุณค่าของคนคนนั้น และเรารู้สึกว่าคนคนนั้นแหละจะมีคุณค่าและเราไม่อยากขาดเขาไป ฟังดูแล้วมันหมายความว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ชายเป็นคนมีเงิน ผู้ชายทำงานมีเงิน แต่นะครับในบ้านอาจจะแบบอิเละเขะขะนะครับหรือว่าไอเรื่องการทำงานเก่ง แต่ว่าไม่ค่อยเขาเรียกว่า manage ในเรื่องของตรงนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับบางคนก็ไปขึ้นแบรนด์ทำแว่นตาทำน่นทำนี่อะไรต่างๆ แล้วก็แบบก็ขายได้นะ แต่ว่ามันยังไม่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างหรือเป็นอะไรด้วยความที่ตัวเองเป็นครีเอทีฟจ๋าเกินไปไม่ได้มี skill หรือว่าฝีมือทางด้านมาไอ้ manage หรือมาจัดการให้มันเป็น routine ในแต่ละวันได้ ปรากฏถ้าเกิดผู้หญิงเข้ามาดูให้ แล้วสามารถจัดการตรงจุดนี้ได้ take care ทุกอย่างแบบเป๊ะหมดเลย จากที่เขาขายได้ประมาณนึงแต่พอเราเข้าไปปุ๊บ double ขึ้นไป และทุกอย่างเริ่มเป็นองค์กรไปเลยขึ้นมา เขาจะเห็นคุณค่าคุณทันทีว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือคนที่ฉันตามหาเนี่ยแหละคือคนที่เป็นอีกส่วนหนึ่งหรืออีกครึ่งหนึ่งของชีวิตฉันที่ฉันกำลังเฝ้าดูอยู่ หรือกำลังตามหาอยู่ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องการว่าให้เขากลับบ้านกี่โมงนะฮะมันไม่ใช่เรื่องของการว่าโทรไปถามว่าเขากินอะไรอยู่กินข้าวหรือยังมันไม่ได้ manage อะไรชีวิตเขา แต่ถ้าคุณเข้าไปดูแล้วคุณสามารถ manage ชีวิตเขาให้สามารถจะพัฒนาดีขึ้นมาได้ด้วยฝีมือคุณเนียนๆนะแบบนี้ ซึ่งมันไม่สามารถทำได้ภายในวัน 2 วันในการเจอกัน คุณอาจต้องอยู่เขาไป 3 เดือน 6 เดือนจนค่อยๆรู้ว่าเขามีอะไรนะครับที่เราสามารถจะเข้าไปได้ เรื่องตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียว บางทีคนเขามีหมดแล้วร่ำรวยมหาศาลมีข้าทาสบริวารมีอะไรเต็มไปหมดนะครับแต่ชีวิตเขาขาดอะไรความสนุก แต่ถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณสามารถไปเป็นความสนุกให้เขาได้ ไม่ใช่จากตัวคุณนะบางทีคุณอาจจะแนะนำสถานที่บางทีคุณอาจจะแนะนำกิจกรรม บางทีคุณอาจจะแนะนำอะไรให้เขาไป take course อะไรพร้อมกับคุณแล้วไปเจอเพื่อนใหม่อีกหนึ่งกลุ่มแล้วเฮฮากันขึ้นมาฮะกลายเป็นเขาเรียกว่า community ใหม่สนุกสนานเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตแต่ก่อนเนี่ยฉันนั่งอยู่เฉยๆแต่พอมีคุณเข้ามาแล้วทำไมสีสันมันเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับชีวิตมันเริ่มมีสีสันเริ่มมีที่เริ่มแนะนำที่กินที่เที่ยวที่อะไรที่ตรงจริตเขานะ อันเนี้ยเขาจะเห็นคุณค่าเรา ดังนั้นอย่างที่บอกถ้าอยากให้เขาเห็นคุณค่าเราในเรื่องของตรงนี้นะครับ หา จุดที่เขาเป็นจุดอ่อนในชีวิตเขาว่ามันคืออะไร และเข้าไปเติมเต็มสิ่งนั้น หรือไปสร้างสิ่งนั้นให้เขาเห็นฉายขึ้นมาว่าถ้ามีเราแล้วเราสามารถจะทำให้ชีวิตเขาคุณ 70 อยู่ใช่ไหมถ้ามีเรา100เขาจะขาดคุณไม่ได้ แต่ถ้าเกิดไปวิ่งไล่ตามอย่างเดียวอยู่ไหนทำอะไรฝนตกห่มผ้ายังไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมา ก็เป็นความคิดถึงความห่วงใยที่ควรมี แต่มันไม่ได้ทำให้คุณค่าของคุณมันฉายขึ้นมาแบบนั้น ดังนั้นถ้าคุณฟังถึงตรงนี้แล้วอยากรู้ว่าวิธีมันคืออะไร ทาง clubgig มีคอร์สชื่อ First Class นะครับ ถ้าคุณทำตามนี้ได้นะครับ ไป set mindset ใหม่ที่เข้าไปในชีวิตใครสักคน แล้วทำให้ชีวิตเขาสามารถจะแบบฟื้นขึ้นมาได้ตรงนี้คุณชนะแน่นอนทักเข้ามาได้ครับ